ยได้หลายคักจนเหลือไทย สองแสน แดดอยู่เนาะเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนอยู่ถ้านับเบิ่งเด้อว่าเฮาสิได้จักสอบบัดหาทางไทยหนึงมีหาทาง ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อจ้ะมาพบมาพ้อกับสองสาวลาวมะนาวส้มเนาะพี่น้องมื้อนี้สิพาไปเบิ่ง ปั่นข้าวพี่น้องคือทรมานแฮงเลยเนาะในการปั่นข้าวก็คือแบบว่า บอกรถไผมาปั่นให้กะบ่มีไผมาปั่นเนาะช่วงนี้คิวคิวรถปั่นข้าวแต่ละเจ้ามันคือแน่นๆเลยเนาะบอกเขาเจ้ามาปั่นให้แต่สองมื้อที่แล้วยังบ่มีไผมาปั่นให้เขาเจ้าว่าสิมาปั่นให้มื้อนี้ไปเบิ่งนำกันว่าสิได้จักสอบเนาะพี่น้องเนาะข้าวหน้าปีเนาะสิได้จักสอบไปเบิ่งนำกันเลย สอบ ฮ้านเวียด ฮ้านเวียดเนาะมาเปิดฮ้านอยู่ลาว ของเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้อง โอ้ สอบซะแล้วก็ว่าสิบสอบสักหาเนาะละวะเนาะสิบสอบสักหาพัน สอบสี่ละ
มันได้อยู่บ่สีสีทางน่ะน้ำมือตัวน่ะ
จังว่าแล้วข่อยก็บ่ทันเคยปั่นข่อยก็สิปั่นนี่แหละ สิบสอบ
ถ้ามาลอย
ฮ้านเพิ่น ของมีหลายแฮงแล้วมีเกือบครบเกือบทุกอย่างเลย โผู้ ใหญ่แฮง มาเสาทีอยู่ลาว เสาทีอยู่ลาว โอ้ฮอดแล้ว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  กล้องเขามานั่งถารถปั่นเขา อ่า นัดกับรถปั่นเขารถปั่นเขานัดว่าสายๆตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งแล้ว กะ คือว่าสายแล้วได้แหละ ยังบ่เห็นมาอยู่ ฝนกะตกห้ามกล้องเขาเนาะ กล้องเขากับในรถนำมีในรถนำในรถไถนำ ผู้เกี่ยวตากฝนก็เกี่ยวอยู่ อ่า ห้ามเขาพรห้ามคนเกี่ยวฝนก็ได้ ห้ามกล้องเขาปีนี้ ฝนก็เบิดยามตกแหละเด้ ปกติก็เบิดยามแหละ กะยังตกอยู่เด้นี่ ลำบากแฮงเอ้อ ฝนห่ำไหมมึงเนี่ย หนาวอากาศเย็นเย็นเย็นน้ำฝนเนาะ พี่น้องเออมึงเนี่ย มานั่งมานอนอยู่ถ่ายเที่ยงหน้านี่แหละ ลุ้นเด้อว่าสิได้จักสอบเด้อ ลุ้นว่าสิได้จักสอบ ข้าวเจ้ากองนั้นข้าวเจ้าน่าสิได้อยู่ประมาณ สี่สอบบ่เกินห้ามั้งบ่หลุดสี่บ่เกินห้าเนาะ ข้าวเหนียวกองนี้แล้วก็อยู่ในรถไถอีก อ่าข้าวเหนียว น่าสิประมาณสิบเจ็ดสิบเจ็ดสอบนี่แหละสิบเจ็ดสอบนี่แหละมาลุ้นว่าสิฮอดส่ำใดเนาะ เริ่มเริ่มพี่น้องเริ่ม มาเบิ่งว่าสิได้จักสอบเนาะเครื่องก็ออกมานี่เลย ก็คือแบบ เขาก็งามหรือบ่งามก็ถ้าเบิ่งเนาะว่าสิได้จักสอบ คือแบบอู้ดังแฮงเสียงดังแฮง ก็คือดีแต่ฝนหยุดเนาะตอนปั่นน่ะฝนหยุดหั้นนะ ปกติน่ะฝนลงเม็ดปล่อยๆพอปั่นเขาแล้วฝนก็หยุดให้พักแน่ ฝนก็ฮู้จักความอยู่เนาะ พระเจ้าได้สามสอบปลาย คิดว่าสี่คิดว่าสี่สอบบ่ฮอดซ้ำ <laughs> ได้แต่สามสอบปลายถ้าเบิ่งข้าวเหนียวแล้วบัดนี้สิได้จักสอบ ข้าวเจ้าข้าวเจ้า มาเบิ่งรุ่นรุ่นข้าวเหนียวบัดนี้ ข้าวก็ออกอยู่ในนี้ หลุดหลุดลงไหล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 ลงเต็มถังแล้วก็ถอกใส่เต็มถังแล้วก็สอกใส่ อ่าไทยหนึ่งก็มีหา หาถังไทยหนึ่งมีหาถังก็ไล่เป็นสอบหนึ่งสอบหนึ่งสิบสามพันกีบค่าปั่น โอ้โหโหโห ไหลลงไหลลง สอบหนึ่งสิบสามพันกีบ เต็มสอบนี่หาทาง มัดบ่ได้เขาก็ตักออกเขาจะสิไล่แบบนี้เนาะ พ่อบ่แม่ บ่ตักออกอีก เด้อพี่น้องตักออกน้ำได้ บ่ตักออกก็ได้มัดก็ได้ ต้องตักออกน้ำ ตักให้ เพราะว่ามันหล่นสอบเด้เขาจะพอง พองทั้งเอาไรทั้งเอา ตักออกบ่ตักออกมัดก็ได้ มาเบิ่งว่าสิได้จักสอบเนาะ อยากได้ข้าวพู้นแหล้ว น่าบ่ฮอดดอกแหละ <laughs> บ่แน่ได้แหละบ่มีอยากให้ฮอด นะ โอเค เอ้ย คันได้ข้าวหลายแฮงเหลือสอบ สอบบ่พอใส่ หลายแฮงอีหลีจนถอดสอบบ่พอใส่ ข้าวเหลือสอบ มึงเนี่ย ถ้านับเบิ่งเด้อว่าเฮาสิได้จักสอบบัดนี้ พุ่นน่ะ ถ่ายถ่ายสุดเลยนะพี่น้องเอ้ยบาดนี้เร่งเครื่องปล่อยเขาออกให้มันเบิดได้บัดนี้ สุดท้ายถ่ายสุดแล้วสิได้สรุปกันแล้วฝนก็เริ่มลงเม็ดอีกแล้วบางทียังแดดอยู่เนาะเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนอยู่ฝนก็ได้อู้หึนแห้งเลย กองเฟืองน่ะใหญ่ใหญ่แห้งเนาะ มีเฟืองตัวเก่านำเนาะฝนน่ะลงเม็ดอีกแล้วหึนเด้พี่น้องเอ้ยอยากหายฝนเด้ เหลือใจเด้เหลือใจน้ำฝนเนาะมื้อนี้จบสิ้นบาทนี่ กระสอบบ่พอใส่ <laughs> ไปนับเบิ่งข้าวเฮาเด้อบัดนี้ว่าสิได้จักสอบเนาะ สองแสน ทั้งเบิดสองแสน
ใจเด้อ
สอง สองแสน สองแสนแปดทั้งเบิด ทั้งเบิดสิบสิบเจ็ดสอบรวมข้าวเจ้า
ออกแต่นี่แล้ว
รวมข้าวเจ้าข้าวเหนียว รวมข้าวเจ้าข้าวเหนียวสิบเจ็ดสอบบ่ฮอดซาวซ้ำเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เว้าถูกเห็นบ่มะนาวว่าถูกเด้อพี่น้อง เว้าถูกเด้อพี่น้องบ่ฮอด บ่ฮอดบ่ฮอดซาวเนาะมีแต่สิบเจ็ดสอบหนึ่ง อันนั้นเหลือสอบค่ะเหลือสอบ หลายแห่งเขาจะเหลือสอบ <laughs>
ว่านี่ไปโค้งที่กี้น่ะเดียวเนาะโย
หลายค่ะเขาเหลือสอบ <laughs> มาเด้อพี่น้อง ตักข้าวข้าวเรือไทยโอ้ยได้หลายคักจนเรือไทยเนี่ยเหียสะเหียสายบัดนี้ หิวข้าวข้าวเช้าท่านกินเนี่ยนี่สั่นเบิดเลยนี่ หิวข้าวสั่นบ่แม่นสั่นญ้อนได้ข้าวหลายได้หิวข้าวสั่น บ่ได้สั่นญ้อนได้ข้าวหลายสั่นหิวข้าวข้าวเหลือกระสอบ ข้าวเช้าทันได้กินไปสิสั่นๆ ฝนก็อื้อฝนก็ได้เนาะ สออีหลี ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้สิบ ทั้งหมดทั้งมวลน่ะสิบหกสิบหกสอบ ข้าวตัก ข้าวตักเป็นสิบแปดตักออกเหลือไทยมัดบ่ได้เนาะแต่ว่าเขาเจ้าก็คิดเงินแต่สิบหกสอบหั้นแหละ อ่า เขาเจ้าคิดเงินแต่สิบหกสอบ สิบหกสอบกะสอบสิบสามพัน สองแสนแปดพันกีบพี่น้องเอ้ย ค่าปั่นน่ะสองแสนแปดพันกีบข้าวสิบหกสอบ อยู่ไทยเพิ่นปั่นสอบเท่าใดเด้พี่น้องเอ้ยบอกในเด้อคอมเมนต์บอกกันเด้ออยู่ไทยนะ ปั่นสอบเท่าใด อยู่ลาวนี่สอบสิบสามพันกีบสิบสิบสามหมื่นกีบ หั่นนะหั่นนะ อยู่ไทยนี่สอบเท่าไหร่วะสอบหนึ่งกะ จักโลวะประมาณจักโลวะ ห้าสิบโลฮอดบ่ ฮอดบ่ห้าสิบโลสี่สิบโลบ่ สี่ สามสิบปลายโลสี่สิบโลเนาะสอบหนึ่งนี่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ โอ้ฝนก็ลงเม็ดประยุทธ์ประยอนเลยว่ะ แป๊บนึงเสือกมัดก่อนมันนี่สองออกมัดก่อน นี่เด้อพี่น้อง ก็คือแบบ ไม่กลับไปไปแล้ว ฝนก็ลงเม็ดเผาเผาเก็บเมื่อเผาเมื่อเผาเมื่อกินข้าวหิวข้าวลาซันลอยไปละ อันนี้ขาวเรือ เรือสอบตักออกเนาะ สิได้ข้าวเมื่อได้บัดนี้หิวข้าวเมื่อหากินข้าวจักมีให้กินอยู่เพื่อนก็ได้ โอ้ตอกขาดบ่ได้บ่ได้ ตอกมันแข็ง ตอกแข็งโพด หิวข้าวหิวข้าว กะสิขอจบคลิปพี่น้องก่อนเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟัง ให้กำลังใจกราบสวัสดีสบายดีค่ะพี่น้องบ๊ายบาย